สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ เจอกันกับมาสเตอร์อติวิทย์นะครับ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับในทุกๆวันพฤหัสนะครับ นักเรียนเราจะเรียนกันในเรื่องของคัดเขียนไทยนะครับ แต่เราจะวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้คัดเขียนกันธรรมดานะครับ เรามีใบงานอ่าวันนี้มีใบงานให้นักเรียนทำด้วย ซึ่งคิดว่านักเรียนเนี่ยน่าจะชอบนะครับ เพราะว่าเป็นการอ่าการเรียนในเรื่องของการเขียนเรื่องจากภาพนะครับ หรือว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการนั่นเอง โดยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในหนังสือหลักภาษาของประถมปีที่สี่เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับนักเรียนจะเป็นหัวข้อถึงหัวข้อเรื่องหลักการใช้ภาษานะครับ และเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แปดนะครับอ่าถ้าวิดีโอไม่ชัดหรือมีเหตุอะไรนะครับ นักเรียนให้นักเรียนเปิดในหนังสือหลักภาษาได้เลยนะครับ เปิดตามไปที่หน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะครับอ่านักเรียนจะเจอในเรื่องของบทที่แปดก็คือการเขียนเรื่องจะอ่าตามจินตนาการนะครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับ จินตนาการหมายถึงการสร้างภาพขึ้นในจิตใจ การเขียนเรื่องตามจินตนาการเนี่ยก็คือเหมือนการเขียนเรื่องราวจากความคิดนะครับ ความฝันหรือเขียนเรื่องตามในสิ่งที่เราชอบนะครับ การเขียนเรื่องตามจินตนาการได้ดีนั้นนะครับอ่าเรามาดูก็คือผู้เขียนจะต้องรู้จักสังเกตและมีความคิดสร้างสร้างสรรค์ ซึ่งมาสเตอร์เนี่ยรู้สึกว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการเนี่ยเราจะต้องคิดเรื่องให้มันสร้างสรรค์นะครับอ่าถ้าเป็นเรื่องที่มันไม่สร้างสรรค์หรือมันไม่น่าอ่านเนี่ยเราจะไม่นำมาเขียนนะครับนักเรียนอ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเขียนนะครับ ขั้นตอนการเขียนนะครับ ข้อแรกก็คือเลือกเรื่องที่นักเรียนเนี่ยสนใจและต้องการเขียน เพราะถ้าเลือกเรื่องจากเรื่องที่นักเรียนสนใจเนี่ยนักเรียนจะเขียนออกมาได้ดีนะครับ ข้อที่สองนะครับ ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เขียนอ่าอันนี้ก็เป็นข้อสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากเขียนเรื่องอะไรสักหนึ่งเรื่องเนี่ย แต่เราไม่ศึกษาเรื่องนั้นเนี่ย เราจะเขียนเรื่องนั้นได้ถูกต้องไหม ไม่ถูกต้องนะครับ นักเรียน ฉะนั้นการที่เราจะเขียนอะไรเราต้องศึกษาและเข้าใจในเรื่องนั้นก่อนนะครับ ข้อที่สามก็คือ สร้างจินตนาการจากข้อเท็จจริงอ่าข้อนี้ก็ถืออย่างที่บอกนะครับว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการเนี่ยต้องเขียนให้สร้างสรรค์และจินตนาการ โดยจินตนาการนะครับจากข้อเท็จหรือข้อจริงก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องตามจินตนาการอ่าอย่างเช่น นักเรียนบอกว่า แต่งเรื่องไปเที่ยว นักเรียนอาจจะบอกว่าเคยไปเที่ยว อาจจะเคยไปเที่ยวต่างประเทศมา แต่ในความเป็นจริงนักเรียนอาจจะไม่ได้ไปก็ได้ แต่ เราอาจจะไปสมมุติว่า สมมุติอยากเขียนเรื่องไปเที่ยวสิงคโปร์ แต่เราเนี่ยไม่ได้ไปไม่เคยไปสิงคโปร์จริงๆ นักเรียนสามารถไป search ใน Google ได้นะครับว่าสิงคโปร์เนี่ยมีอะไรน่าเที่ยวมากนะครับ อ่า Universal ใช่ไหมครับ Garden by the Bay อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่พอเราไป search มาเราก็มีข้อมูลแล้ว ทีเนี้ยเราก็ข้อมูลนั้นแหละมาเขียน อ่านำข้อมูลมาเขียน ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยไปหรือไม่เคยไปเห็นสถานที่จริง แต่พอเราได้ได้ทราบข้อมูลแล้วเนี่ย เราจะสามารถเขียนเรื่องนั้นได้นะครับ ฉะนั้นข้อสำคัญของเขียนเรื่องตามจินตนาการก็คือ ไม่จำเป็นว่าจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ แต่นักเรียนจะต้องไปศึกษาตามข้อสองก่อนนะครับ เพื่อให้เก็บข้อมูลนะครับ ว่าสถานที่หรือข้อมูลนั้นๆมีลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ จัดทำโครงเรื่องเพื่อลำดับความคิดและลำดับเหตุการณ์ให้ต่อเนื่องกัน อ่ะข้อสี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ นักเรียน สมมุตินักเรียนอยากจะเขียนเรื่องชีวิตในวัยเด็ก อ่าหรือชีวิตของฉัน อ่าชีวิตของฉัน นะเวเวลาเราลำดับเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะลำดับว่าอะไร ก็คือเป็นประวัติเราก่อนใช่ไหม แล้วก็เป็นช่วงอ่าสมมติว่าเป็นช่วงเด็ก อ่า เป็นช่วงที่เข้าเรียนชั้นป หนึ่งถึงปสาม หรือเป็นช่วงปัจจุบัน ปัจจุบัน อ่า นี่แหละคือการลำดับเนื้อเรื่อง แต่ถ้าสมมติว่านักเรียนไปเริ่มในเรื่องของ อ่า ในชั้นป สี่ ก่อน อ่า ไปพูดในเรื่องของชั้นป สี่ แล้วก็มาพูดในเรื่องของ ประวัติส่วนตัว อ่า อย่างเงี้ยมันเป็นยังไง เนื้อหามันกระโดดไปกระโดดมาใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราจะต้องเรียงลำดับเนื้อหาที่เราจะพูดก่อนนะครับ อ่า เรียงลำดับเนื้อหาก่อน อ่า ข้อห้าก็คือเรียบเรียงให้เป็นเรื่องราว อ่า เรียบเรียงให้เป็นเรื่องราว และข้อหกนะครับ ตรวจสอบปรับปรุงแก้ไขเรื่องราวให้สมบูรณ์ และใช้ถ้อยคำให้ถูกต้อง อ่า ทุกงานเขียนนะครับ นักเรียนไม่ว่าจะเป็นจดหมายเรียงความ หรือจะเป็นการเขียนเรื่องจากภาพ การเขียนเรื่องจากจินตนาการเนี่ย แน่นอนว่าเราต้องมีการตรวจสอบคำถูกคำผิดนะครับ ว่าเรื่องราวที่เราเขียนนะสมบูรณ์หรือไม่นะครับ อ่า เราใช้ถ้อยคำถูกต้องหรือเปล่า เพราะในงานเขียนเนี่ยเราจะไม่ใช้ภาษาปาก อย่างเช่นเราบอกว่า อ่า เรา จะเขียนว่าเราเคยกินกุ้งล็อบสเตอร์อย่างเงี้ย แต่ในภาษาการเขียนเนี่ยเราจะไม่ใช้คำว่ากินใช่ไหมครับ เราใช้คำว่ารับประทานนะ คำว่ากินเนี่ยเป็นภาษาปากจะใช้ในการพูดห้ามใช้กับงานเขียนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวนักเรียนมาดูตัวอย่างการเขียนเรื่องตามจินตนาการกัน คือฉันคือความร่มเย็นนะครับ อ่า เดี๋ยวดูพร้อมกันนะครับ ถ้าฉันเป็นต้นไม้ ฉันจะแผ่กิ่งก้านให้กว้างกว้างใหญ่ เพื่อให้ร่มเงากับทุกสิ่งที่อยู่ใกล้ฉัน ฉันจะทำให้อากาศอยู่รอบๆตัวฉันสดชื่นเย็นสบาย เมื่อฉันผลิใบใหม่ ฉันจะให้ใบของฉันมีสีเขียวสดใส มองแล้วสบายตา ถ้ามีลมพัดมา ฉันจะบรรเลงเพลงธรรมชาติให้ดังล่องลอยไป ใครได้ฟังแล้ว อ่า ขอเปลี่ยนหน้าสักครู่นะครับ อ่า ใครได้ฟังแล้ว สบายใจ ฉันจะถ่ายเทความชุ่มชื้นสู่สรรพสิ่งที่อยากสัมผัสฉัน ฉันมีดอกผลให้สิ่งมีชีวิตได้ชื่นชมและลิ้มลอง แม้เมื่อใบไม้ อ่า แม้เมื่อใบของฉันร่วง ใบของฉันก็เป็นปุ๋ยให้แก่ดิน ฉันภาคภูมิใจเหลือเกินที่ได้เกิดมาทำประโยชน์ให้กับโลกนี้ เป็นสีสันที่งดงามของธรรมชาติ ถ้ามีใครเดินเข้ามาหาฉันและกอดฉันไว้ ฉันจะบอกเขาว่าฉันรักเขา ช่วยดูแลฉันด้วยนะ อ่า เนี่ยแหละครับนักเรียน เห็นไหมว่าในความเป็นจริงแล้วต้นไม้มันสามารถพูดได้ไหมครับ พูดไม่ได้ แต่อย่างที่บอกว่าเป็นการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับ ผู้เขียนเนี่ยจินตนาการว่าอะไร ว่าต้นไม้เนี่ยสามารถพูดได้นะครับ สาม ต้นไม้เนี่ยสามารถบอกความรู้สึกได้นะครับ อ่า เห็นไหมครับว่าการเขียนเรื่องตามจินตนาการนะครับ หรือการเขียนเรื่องจากภาพก็เช่นกันนะครับ เราสามารถเขียนเรื่องอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์และมีความน่าสนใจนะครับ และวันนี้นะมาสเตอร์ก็มีใบงานให้นักเรียนทำด้วยนะครับ ก็คือให้นักเรียนเขียนเรื่องจากภาพที่มาสเตอร์กำหนดนะครับ ซึ่งเป็นภาพเกี่ยวกับเด็กเนี่ยกำลังตักบาตรนะครับ หรือทำบุญนะครับ แล้วก็มีพระสงฆ์ด้วยนะครับ เพื่ออะไร เพื่อกำลังในอาทิตย์หน้าใช่ไหม มีวันสำคัญอะไรครับ วันมาฆบูชานะนักเรียน อ่า เดี๋ยวให้นักเรียนนะมาเขียนเรื่องกันตามจินตนาการ นักเรียนจะเขียนเรื่องอะไรก็ได้ จะแต่งเรื่องยังไงก็ได้ อันนี้แล้วแต่นักเรียนนะครับ แต่อย่าลืมว่าขั้นตอนการเขียนเรื่องนะครับ มีเรื่องอะไรบ้าง อย่าลืมไปทบทวนนะ ที่มีหกหัวข้อเมื่อสักครู่